สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ มีเรื่องราวข่าวดีข่าวบุญกุศลบารมี ยิ่งยิ่งเลยครับ เหมือนกับสร้างโบสถ์สร้างพระอุโบสถนะครับ ร่วมสร้างพระอุโบสถก็คืองานปิดทองฝังลูกนิมิต งานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ดูนะฮะชมนะชัดๆนะครับ วัดนี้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 ครับ ชัดๆเลยวัน เวลาวันเดือนนี่ตามนี้ครับวัน นะครับ วันที่เขามีการสิบวันอย่างนี้นะครับ ชัดๆรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับนำมาฝากทุกท่านนะครับ ได้ไปทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ด้วยการบุญยิ่งใหญ่เป็นสิริมงคลตลอดไปนะครับ หลายท่าน ได้ไปดูหมอมาบอกว่าทำบุญใหญ่ๆนะ ดวงจะดีจะโชคดีนี่แนะนำรายการบิ๊กแอ๊ด ทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดแนะนำเลยครับ มาที่นี่ครับ มาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับทำอะไรก็ได้ตามกำลังศรัทธาเขาจัดงานเนี่ยมีหลายซุ้มหลายหน่วยงานหลายที่ให้เราได้ทำบุญกันตามกำลังศรัทธาอย่างมีความสุขครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ อย่าลืมอย่าพลาด งานปิดทองฝังลูกนิมิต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  งานปิดทองได้บุญมากมีความสุขโชคดี
การเว้นจังหวะปังปังปัง
งานปิดทองได้บุญมากมีความสุขโชคดี วันนี้เรามาฝากทุกท่านครับ คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับทำบุญกันครับ ตามกำลังศรัทธาตั้งนะโมสามจบ ทำบุญกุศลปิดทองฝังลูกนิมิตวัดนี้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 ชัดๆจะๆแบบนี้ฝากไว้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยเฮงๆสมความปรารถนาทุกท่าน รวยรวยเฮงเฮงสมความปรารถนาอีกครั้งนะครับ เชิญชวนมาทำบุญครับ งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดนี้วัดนี้วัดนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ